ละครสั้นเรื่อง โดดเรียนไปเที่ยวทะเล ไปรับชมกันเลย พี่ วันนี้หนูไม่อยากเรียนวิชาของครูเพนสี สมรเลยอ่ะ หนูไม่ชอบ เขาดุมาก แต่วันนี้เรามาสายมาก คาบเริ่มไปยี่สิบนาทีแล้ว ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ นี่ ทำไมพวกเธอมาสายฮะ เพื่อนๆเขาเรียนไปถึงไหนแล้ว ฮึม เลือกที่นั่งเลยนะ ไม่มาสาย ทำอะไร ตื่นสายใช่ไหมล่ะ เล่นเกมดึกใช่ไหม ไปนั่ง ถ้าใครไม่เอาหนังสือมานะ โดน ครูดุนะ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 ใช่ใช่ เน่ อย่าเสียงดัง มันรบกวนห้องอื่นเขา จำไว้ นั่งสิ ยืนเหม่อทำไม อะไรของครูเนี่ย นั่ง มีแต่นั่งข้างหน้าแถวหน้าไม่มีใครเอาเลย แถวหลังหนูขอ เฮ้ยแล้วฉันจะไม่นั่งไหน นี่น้ำเงินเราขอนั่งได้ฉันอยากอยู่หน้า โอเคขอบใจมากเลยที่เสียสละ หืม อย่าให้เห็นนะว่าใครน่ะไม่เอาหนังสือมา พวกเธอเจอดีแน่ ท่องกอเอ๋ยกอไก่ทีละแถวสิ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอระฆังขว้างขา
ฮะ
นี่ ขว้างขาอะไร ขว้างขวาที่ไหนล่ะ เอาไหม ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ คอควาย นี่ไม่ไม่เออกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าล่ะ ฝั่งนี้คนเยอะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้าทำไมมีเห็นมีเสียงแต่น้ำเงินกับข้างหลัง โอ้สองคนกอไก่ เข้านา คอคนอยู่ในเล้า นี่เดี๋ยวท่องภาษาอะไร ฮะ ทุกคนท่องไม่ได้เรื่องเลย หมดเวลาเร็วจังเลยเนี่ย ไปพักกินข้าวได้ ช่วงบ่ายเจอกันวิชาประวัติศาสตร์ <laughs> แกเสร็จฉันแน่ ถ้าใครไม่ได้เอาหนังสือมานะ เสร็จฉันแน่ แต่ปะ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  ป้าหมอน เอาแตงโมลูกหนึ่งจ้ะหมด ต้มยำที่หนึ่งจ้ะหมดจ้ะ
กินอะไรอ่ะ
เนื้อหวานที่หนึ่งจ้ะไม่มี เฮ้ยไม่แบบ ไม่เปิดสักร้านเลยเนี่ย ฉันจะกินอะไร ต้องออกนักเรียนอีกละ ก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊แดงไม่เห็นอร่อยเลย กินไปก็แหวะ แหวะแหวะแหวะใส่น้ำปลาหรือเปล่าไม่รู้จืดจัด กินร้านนั้นอีกแล้ว เจ๊แจนเนี่ย ไม่ชอบ แต่มันอยู่ใกล้นะ จะได้ไปสอนเด็กๆนั่นทัน นี่ พวกเพื่อนๆไม่มีอะไร ให้กินใช่ไหมพวกเราเอาข้าวกล่องมาทั้งห้องเลย อ๋อเหรอ ใช่ ข้อต่อไป คืออะไรเหรอ วิชาประวัติศาสตร์ของครู เพนสีไงครูคนเดิมอะที่มาสอนก็เอ๋ยกอไก่อะทั้งที่เราอยู่ป ห้าแล้วอะ เออ ได้ความรู้ไหมเนี่ย ไปกินข้าวดีกว่า นี่พี่หนูคิดอะไรออก อะไรอะ เราโดดเรียนกันไหม ในชีวิตจริงอย่าลอกเลียนแบบนะเพื่อนๆมันไม่ดีนะ อาจจะให้คนอื่นเดือดร้อนหรือ พ่อแม่ผู้ปกครองเราก็ได้นะ และชื่อเสียงโรงเรียนอาจจะตกต่ำไปด้วย อืม ได้ แล้วเราจะทำยังไงอะโมเดล กินข้าวเสร็จ และดูวี่แววทาง แล้วก็ออกไปเล่นกัน แล้วพ่อแม่ถามว่า เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกันไง แล้วพ่อแม่ถามว่า ทำไมปล่อยเร็ว ก็บอกว่าคุณครูปล่อยเร็วไง เออ ความคิดดีแฮะ เตรียมตัวไปได้เลย ลืมเอาหนังสือวิชาประวัติศาสตร์มา โดนด่าแน่ๆ โดนด่าจนหูชา แน่นอนอ่ะ ดีนะวันนี้เราเอาจักรยานมา ป่ะ
เที่ยวทะเลเสร็จกินบุฟเฟ่ที่ชายหาด
ป้าครับ
ว่าไงจ๊ะหลาน
ขอแกงเขียวหวานสองที่ครับ
โอเค แป๊บหนึ่งนะ
รีบกินข้าวเลยโมเดล เพราะว่าคาบบ่ายจะเริ่มตอนสิบสามสิบนาทีตอนนี้สิบสองสามสิบนาทีแล้ว รีบกินรีบกินสิบนาทีผ่านไป เริ่มคาบแรกแล้วโมเดลเรากินช้าเกิน ไปสอนดีกว่า นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครูสูมศรี
ดีค่ะ คร
หวัดดีจ้ะ วันนี้คุณครูจะมาเช็คชื่อนะ เลขที่หนึ่ง คนไม่ดี มาครับ เลขที่สองจันทบูรณ์ มาครับ เลขที่สาม คนไม่สวย มาครับ เลขที่สี่ บ้านกระโดด มาครับ เลขที่ห้า
โมเดล
โมเดล
เอ๊ะ
เอ๊ะทำไมโมเดลไม่มาเมื่อเช้าก็เห็นอยู่นั่งตรงนี้ เลขที่หกแม็กเกอร์ อยู่ติดกันเชียวนะ แล้วหายไปไหนกันเนี่ย นี่มันก็เริ่มอ้า เข้ามานี้เลยนะ วิครูเห็นนะพี่ นี่ย่องย่องย่อง มอบมอบมอบพี่มอบพี่มอบ พี่มอบแล้ว กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวเฮ้ยเธอทำไมเธอกระดึบเร็วจัง ออกมาจากเขตห้องแล้ว รีบไปดีกว่า มีงั้น มีหวัง อาจโดนครูด่าแน่ๆเลยอะ ยำ ยำไปห้องน้ำ รีบไป พี่มาเร็ว ไปทะเลกันดีกว่า เย้ อยากไปทะเลจะแย่อยู่แล้ว วันนี้วันพฤหัส ไม่ชอบเรียนของครูคนเนี้ย โดดเรียนทุกวันพฤหัสเลยนะไหมล่ะพี่ ได้สิ อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเรียนของครูเขาทุกวัน ดีไง <laughs> ไปกันเถอะ เราออกนอกโรงเรียนมาเยอะละ ถ้างั้นก็สบายใจได้ แต่ระวังโรงเรียนมหาลัยนั้นด้วยนะ เพราะเขารู้จักกัน โรงเรียน พี่ระวังรถนะ รถเกือบชนพี่แล้วไหมล่ะ ระวัง เพราะโรงเรียนนี้มหาลัยเนี่ย เขารู้จักกับอนุโรงเรียนเราอะ สนิทกันมาก ปะ ข้ามข้ามข้าม โอเค กว่าจะรอด กินปิ้งย่างกัน ว้าว ลุง น่ากินจัง น่ากินไม่ใช่ไหมล่ะ กินเยอะๆนะจ๊ะ จะได้อิ่มพุง โอเค สวัสดี ฉันชื่อมันม่วง ที่ใครหลายๆคนไม่รู้จัก ฉันเนี่ย เป็นพี่ชายของโมเดลและแม็กเกอร์ ตอนนี้ฉันจะกลับจากโรงเรียน วันนี้ฉันลืมกระเป๋าไว้ที่ห้อง แต่คุณครูให้สั่งไว้ที่ห้องอยู่นั่นแหละ ไปกลับบ้านกันดีกว่านะ สงสัยสองคนนั้นน่าจะนั่งดูการ์ตูนยิ้มแฉ่ง น่าจะดูช่อง Wawa Sakura อยู่แน่ๆเลยอ่ะ กลับบ้านไปดูดีกว่า สนุกจริงๆนะ ช่องเขาสนุกจริงรับรอง จ๊ะเอ๋กลับมาหรือยัง เอ๊ะทำไมไม่มี ห้องไหนเปิดประตูเลยนะเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยด้วยซ้ำ เหมียวเหมียวเหมียวมัวเหมียว จริงๆมาเขาน่าจะพูดเหตุการณ์ที่เขาไปไหนมา แต่แค่เราฟังไม่ออก สองคนนั้นไปไหนยังไม่กลับจากโรงเรียนอีกเหรอ นี่เธอตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านได้แล้ว โอเคเดี๋ยว แต่แต่ยังไม่ได้กินเลย ผมขอไม้หนึ่งครับ เอาไปแล้วเอาไป เอาพริกหม่าล่าได้ไหมมาครับเอาพริกงาดำใส่ไปสิ ขอบคุณครับ เอาไป สองคนละสามเฮ้ย อยากกินสิดิโมเดล คายออกมาเลย ถ้างั้นคนละแท่ง ขอนะครับ โมเดลพี่มันม่วงจะด่าไหมเนี่ย ไม่รู้ว่า ย่องย่องย่อง กลับไปนอนในห้อง อ้าย พี่มันม่วงเล่นอยู่คือ เอาไงดีอะเมเกอร์ แอบนอนในห้องนี้ไงแล้วถ้าพี่เปิดประตูเอาทุกเขาไปถึงห้องแล้วบอกว่าเราแอบใต้เตียง โอเคโอเคเอาตามนั้น เมื่อกี้ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆไปดูดีกว่า ได้ยินมาจากทางนี้นะ แล้วก็เข้าห้องนี้ไป <gasps> โมเดลเมเกอร์ อยู่ไหน ผมผมแอบใต้เตียง แล้วที่ตลอดมาแอบใต้เตียงกันหมดเลย ใช่ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองนึกว่าโดดเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานี่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ ที่สำคัญ ห้ามโดดเรียนนะคะตัวอย่างไม่ดีเลยนะน้องๆห้ามโดดเรียนเลยนะ ไม่งั้นอาจจะแบบสส่งผลกระทบต่อตัวเราเองและเพื่อนๆและคุณครูค่ะและพ่อแม่ของเราด้วยโอเคและคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณครับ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 